สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะค่ะในคลิปนี้เนาะล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางของแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเป็นจังไดกันแน่ แนวทางตัวเลขของเพิ่นเข้าสองงวดติดแล้วเนาะของแมวน้อยนำโชคดีใจด้วยสำหรับผู้ใดที่ได้ผู้ใดที่มาที่เฮงไปกับแมวน้อยนำโชคเนาะ แล้วก็มีเซียนๆอีกเนาะค่ะก็จะมีอ่าบ่าวไทบ้าน ระดาพารวย เซียนชนะ อเสรีแล้วก็ของแต้วน้อยเนาะค่ะแล้วก็ของลุงทรงเนาะ ของลุงทรง อ่าก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียนที่ให้มาทางช่องของเรากิ่งเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเนาะที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟัง เลขทุกตัวเนาะค่ะมีเข้ามีหลุดถ้ามันบ่เข้าบ่ปังเรากี้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแมวน้อยนำโชคกันก่อนเนาะค่ะ อ่าอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเนาะเป็นจังไดกันแน่มีไผมานเฮงบ่คะสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาของแมวน้อยนำโชคอะเข้าไปที่สองงวดติดแล้วเนาะ อ่าเบิ่งงวดที่ผ่านมา คืนวันพุธ เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะศูนย์หนึ่ง จับคู่ให้ศูนย์หนึ่งแล้วก็เข้าตัวเน้นศูนย์เจ็ดเต็มๆตรงๆเนาะค่ะมาทั้งบนทั้งล่างตัวเลขแนวทางของอ่าแมวน้อยนำโชคแล้วก็ต่องวดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เด่นที่ห้าเข้าที่ตัวเน้นที่ห้าเจ็ดเนาะเป็นตัวกลับสำหรับตัวเลขแนวทางของ อ่า แมวน้อยนำโชค มีไผมานเฮงปังแล้ว ผู้ใดบ่ได้ตามน่าเสียดายเนาะค่ะเพราะว่าต่องวดเนาะต่องวด ตามต่อค่ะแนวทางวันจันทร์ แนวทางวันจันทร์ของแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นที่หกกับเจ็ดค่ะ ให้เด่นหกกับเจ็ดสองตัวให้ที่สองหก เจ็ดหกศูนย์หก สองเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ เน้นที่สองเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดหกแล้วก็ศูนย์หกค่ะสำหรับเลขตัวเน้นสี่หางเนาะสำหรับแนวทางของอ่าแมวน้อยนำโชคเบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับหกหกเนาะค่ะ งวดนี้มีเลขสี่ตัวพร้อมเนาะให้เจ็ดเจ็ดกับหกหก กับตัวเลขแนวทางของแมวน้อยนำโชคเนาะ ตามต่อตามใหม่ตามติด ขอให้ปังสามงวดติดเนาะแคปหน้าจอเนาะค่ะสำหรับของแมวน้อยนำโชคเด่นที่หกกับเจ็ดค่ะสองตัวให้ที่สองเจ็ด อ่ะตัวเน้นเนาะสองเจ็ดเจ็ดหกศูนย์หกแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ ตามต่อค่ะของบ่าวไทบ้านเนาะ ของบ่าวไทบ้าน เอาตัววิ่งตัวรูดเนาะสองตัวมาตัวยังถือว่ายังเดินดีอยู่ค่ะ เดินดีงวดที่ผ่านมาเข้าที่จับคู่ศูนย์หนึ่งตรงๆเนาะค่ะ แบบบ่ต้องกลับสำหรับตัวเลขแนวทางของบ่าวไทบ้าน แล้วก็สายเด่น สายวิ่งสายรูดยังไม่หลุดเนาะตั้งแต่ให้ล็อกกิ๊กมาวางทางช่อง ยังไม่หลุดเนาะค่ะ ยังบ่หลุด ตามต่อค่ะ แล้วก็เลขบ่เนาะอ่าบ่หลายหางบ่เนาะของบ่าวไทบ้าน งวดที่แล้วเน้นให้สามห้ากับสามหกมาเด่นห้าเนาะค่ะเอามาเบิ่งงวดนี้ค่ะ งวดนี้สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้เด่นที่สี่ค่ะ รองที่สาม สองตัวให้ที่ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ แล้วก็สองสี่ค่ะ เน้นที่ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ค่ะ เน้นที่ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่สำหรับตัวเน้นตัวเจาะของเลขสองตัวของบ่าวไทบ้านเนาะ เด่นที่สี่ค่ะงวดนี้ เด่นสี่อ่ะจับตามอง ของบ่าวไทบ้านเนาะค่ะ ตามต่อสำหรับสายวิ่งรูดผู้ใดมัก ต่อที่ดาดาพารวยค่ะ ของดาดาของคุณดาดากับเขาที่ตัวเด่นเนาะ เด่นที่ห้างวดที่ผ่านมาของวันศุกร์เนาะ อ่ะสองตัวหลุดไปเนาะ เลขเด่นของดาดาก็ยังไม่หลุดเนาะ ยังถือว่าเดินดีอยู่ ต่องวดกับวันจันทร์ค่ะสำหรับลาวพัฒนาของดาดาพารวย สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นทั้งสองเนาะค่ะ เด่นทั้งสอง เด่นที่สองกับสามค่ะ เด่นที่สองกับสาม สองตัวให้ที่สองสามสามสองเนาะค่ะ กลับให้พร้อม แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัว สามตัวให้ที่หนึ่งสองสาม สี่ตัวให้ที่สองหนึ่งสองสามแคปหน้าจอค่ะสำหรับของดาดาพารวยบ่ต้องกลับยากเพิ่นกลับให้พร้อมเนาะ แค่ไปบนล่างเนาะค่ะ แค่ไปบนล่างสำหรับแนวทางของดาดาพารวย ต่อที่เซียนชนะเนาะค่ะ อ่า ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะ อ่า งวดนี้หลุดเนาะ เพิ่งหลุดไปเนาะค่ะ พอที่ผ่านมาก็เดินดีหนึ่งในสาม หนึ่งในสาม สองในสาม มาแน่นอนสำหรับสายเด่นของเซียนชนะ งวดนี้หลุดเนาะค่ะ งวดนี้หลุดไปต่อค่ะ ไปต่อวันจันทร์ค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนชนะให้เด่นที่สองห้าและก็เจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่สองห้า เจ็ดสอง เก้าเจ็ด เก้าห้า เน้นทั้งสี่หางเนาะ งวดนี้ให้มาสี่หาง สองห้า เจ็ดสอง เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าห้า สามตัวให้ที่เก้าสองเจ็ด สี่ตัวให้ที่เจ็ดเก้าสองห้า เจ็ดเก้าสองห้า อ่า แคปหน้าจอค่ะ ไผมักเลขสี่ตัวจัดไป สามตัวก็เน้นๆเนาะ บ่หลายหางบ่ต้องเลือกหลายเนาะค่ะ จัดไปเลย ก็ที่อเสรีค่ะ ของอเสรีบ่เข้าเนาะ เลขบ่หลายหาง แต่ว่าหลุดไปเนาะค่ะ ต้องขออภัยสำหรับแนวทางของอเสรี ของอเสรีนี่ก็น่าจับตามองค่ะ เพราะให้เด่นมาหางเดียว อ่ะ ลองเบิ่งงวดนี้ค่ะ ต่องวด ของอเสรีสายวิ่งรูดเด่นบนล่างให้ห้าเด่นตัวเดียวเนาะ ห้าตัวเดียว สองตัวให้ที่ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า เน้นทั้งสี่หางเนาะ เน้นทั้งห้าสอง ห้าสาม ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าค่ะ เด่นที่ห้าตัวเดียว ตามต่อไปใหม่ ลองเบิ่งพิจารณาเนาะว่างวดนี้หาเป็นตามาบ่ มันก็สวยอยู่เนาะ สวยอยู่เดะล่ะเนาะ ต่อค่ะแต้วน้อย อ่า ของแต้วน้อยก็ต้องขออภัยคือกัน เพิ่งหลุดเนาะค่ะนี่ เพิ่งจะหลุดสายวิ่งหลุด อ่ะ งวดที่แล้วเขาบ่ อ่ะ งวดที่แล้วก็หลุดเนาะ งวดที่แล้วหลุด หลุดมาสองงวดแล้วเดือนนี้ สามงวดหลุดมาสองงวดแล้วสายเด่น สายเด่นค่ะ ตามต่อวันจันทร์ค่ะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดของแต้วน้อยเนาะ ให้ที่สี่กับเก้า เด่นที่สี่กับเก้าค่ะ สามตัวให้ที่สี่แปดเก้า สองตัวได้ให้ที่สี่แปด สี่เก้า เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าค่ะ เน้นที่สี่แปดกับเก้าแปดค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัว ของแต้วน้อยเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะ สี่กับเก้า เด่นที่สี่กับเก้า สองตัวเน้นที่สี่แปดกับเก้าแปดค่ะ สามตัวให้มาที่สี่แปดเก้าเนาะ มาต่อของลุงทรงค่ะ งวดที่ผ่านมาลุงทรงบ่ได้ให้เนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับคนที่รอคอยอยู่ ของลุงทรง ลุงทรงเพิ่นติดธุระเนาะค่ะ เห็นว่าเดินสายทำบุญเนาะ เก้าวัด นี่แหละ เพิ่นไปสิไปถวายวัดเนาะ อ่ะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับลุงทรงก็ตามเบอร์โทรนี้เนาะค่ะ แจกบุญกันเพิ่นว่าเพิ่นเอาบุญมาฝาก อ่ะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัยยกช่องกันเนาะ สำหรับวันจันทร์นี้ กับลาวพัฒนาสาย อาศัยลาวพัฒนา <laughs> แอดก็เว้าไปเนาะ หลง หลงคำเว้าไป อ่ะ ของลุงทรงเนาะ อ่า ต่องวดวันจันทร์เนาะ เพราะว่าวันศุกร์บ่ได้ให้มา อาจจะบ่ได้เห็นเทียบเคียงกันเนาะ วันจันทร์ต่อเลยเนาะค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของลุงทรงให้ที่เด่นสองค่ะ เด่นที่สองรองที่ห้า สองตัวให้ที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด เน้นที่สองสี่กับสองแปดค่ะ ตัวรองเนาะ ตัวรองคืออ่าซ้ำตัวกันเนาะค่ะ ตัวรองให้ที่สามห้าเก้าห้าแล้วก็สี่ห้าค่ะ ของลุงทรงเนาะเลขสามตัวให้ที่เจ็ดสองสี่กับเจ็ดสองแปดให้มาสองหางเนาะคะเลขสามตัวของลุงทรงอ่าเด่นที่สองสองตัวเน้นที่สองสี่กับสองแปดค่ะ ของลุงทรงกับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นที่สองตามต่อกันเนาะขอให้โชคดีมีชัยจะได้ร่วมทำบุญกับลุงทรงเนาะวันจันทร์นี้ขอให้เฮงๆปังๆมันๆมีของแต้วน้อยเนาะของแต้วน้อยเด่นที่สี่กับเก้าลุงทรงเด่นที่สองเนาะเด่นที่สองกับห้ารองที่ห้าของออเซรีออเซรีก็เด่นที่ห้าของเซียนชนะ ของเซียนชนะก็มีสองเนาะสองกับสองกับห้าชนกันอยู่ ดาดาพารวย แคปหน้าจอเนาะค่ะ ของบ่าวไทบ้านเด่นสามกับสี่ดาดาสองกับสามเนาะชนกันที่สามแล้วก็ของแมวน้อยนำโชค แคปหน้าจอเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียน ทุกๆสำนักที่ให้ล็อกกิ๊กมาวางทางช่อง ใจดีมีน้ำใจให้มาลงทางช่องเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ